เรื่องเล่าเรื่องหลอนวันนี้เสนอตอน ตำนานสำนักเขาอ้อ วัดเขาอ้อตั้งอยู่ที่ตำบลมะกอกเหนือ อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง วัดนี้ถือว่าเป็นศูนย์รวมสภาพวิทยาการหลากหลายแขนงมานานหลายร้อยปีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางไสยเวท คาถาอาคม ยาสมุนไพรนานาชนิด ก็ล้วนได้รับการคิดค้นสืบสานส่งต่อกันมาจากบุรพาจารย์วัดเขาอ้อในอดีต จนวัดนี้ได้รับการขนานนามให้เป็นสำนักเขาอ้อหรือสำนักตักศิลามหาเวทแห่งปากใต้ เนื่องจากลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่านของวัดเขาอ้อล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีมนต์คาถาเข้มขลัง คงกระพันชาตรี มีวีรกรรมสำคัญจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขุนพันธ์หรือขุนพันธรักษ์ราชเดช มือปราบหนังเหนียวแห่งปากใต้ ซึ่งก็เคยได้ร่ำเรียนวิทยาคม และอาบน้ำว่านในรางยาที่วัดเขาอ้อนี้ถึงเจ็ดครั้ง ครั้งละเจ็ดวัน ถือว่าเป็นผู้เดียวในประวัติศาสตร์ที่ลงแช่ว่านอาบยาได้นานที่สุด ทำให้ขุนพันธ์นั้นกลายเป็นมือปราบหนังเหนียว และได้ออกปราบปรามโจรผู้ร้ายจนกระทั่งเป็นที่ครั่นคร้ามกันไปทั่ว ตามประวัตินั้นเล่ากันว่าสำนักเขาอ้อได้รับการก่อตั้งขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช แปดร้อย โดยคณะพราหมณ์กลุ่มหนึ่งที่อพยพมาจากประเทศอินเดีย เนื่องจากในยุคนั้นศาสนาพุทธในชมพูทวีปกำลังรุ่งเรือง ศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูก็เริ่มลดอิทธิพลลง จึงเคลื่อนออกจากชมพูทวีปมาหาฐานที่มั่นใหม่ ซึ่งเป็นยุคที่เรียกกันว่า ดราวิเดียนยาตรา โดยกลุ่มพราหมณ์เหล่านั้นได้ใช้ถ้ำที่เขาอ้อเป็นศูนย์กลางการถ่ายทอดสภาพวิชาวิทยาคมให้กับชนชั้นสูง ขุนนาง และลูกหลานของกษัตริย์ จนกระทั่งถึงยุคที่ศาสนาพุทธได้แผ่ขยายเข้ามาตั้งมั่นที่เมืองนครศรีธรรมราชอย่างมั่นคงแล้ว และแผ่ลงมาจนถึงสำนักเขาอ้อด้วย เหล่าพราหมณ์จึงได้มอบวิชาพระเวทและวิทยาคมทั้งหมดไว้ให้กับพระอาจารย์ทองวัดน้ำเลี้ยว และได้สืบทอดกันมาหลายร้อยปี จวบจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ทำให้วัดเขาอ้อมีความผสมผสานกันระหว่างศาสนาพุทธและความเชื่อทางพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์อย่างเห็นได้ชัด บุรพาจารย์ผู้มีวิชาเข้มขลังของสำนักเขาอ้อที่สืบสานสรรพวิชาอาคมมาจนถึงปัจจุบัน มีอยู่หลายท่านด้วยกัน ได้แก่ พราหมณ์ฤาษีพระอาจารย์ทอง สมเด็จเจ้าจอมทอง พระอาจารย์ชัยทอง พระอาจารย์พรหมทอง พระอาจารย์ทองในถ้ำ พระอาจารย์ทองหน้าถ้ำ พระอาจารย์ทองหูยาน พระอาจารย์ทองเท่า และพระอาจารย์ปาน ซึ่งท่านพระอาจารย์เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นปรมาจารย์แห่งวัดเขาอ้อทั้งสิ้นครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมกับเรื่องราวที่ทางช่องได้นำเสนอผ่านพ้นไปแล้วนั้น ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะได้รับสาระและความบันเทิงบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม